เอาล่ะสวัสดีทุกท่านนะและขอต้อนรับกลับเข้าสู่ part ที่ ยี่สิบห้า ของ Pokemon Alpha Sapphire นะฮะ หลังจาก part ที่แล้วเราได้ เกิดเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่สำหรับเขตโฮเอ็นแล้วฮะ ไคโอก้านะจะทำลายโลก ไม่ใช่ทำลายโลกนำพาโลกนี้กลับไปสู่จุดเริ่มต้นนะฮะ โอ้โห เหมือนกันล้างโลกนั่นเอง ซึ่งเราก็หยุดต้องหยุดยั้งมันให้ได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้เราต้องไปที่สตูโทโพลิสนะ ถ้าจำไม่ผิด ซึ่งทางไปที่สตูโทโพลิสเนี่ยผมก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ น่าจะแถวๆนี้นะ ดูจากแผนที่ทางด้านล่างนั่นเอง เอ่อรู้สึกสตูโทโพลิสจะเป็นไอเมืองหินขาวนี้นะ แต่ว่ามันจะอยู่ข้างในมันเพราะมันเป็นคล้ายๆเมืองปล่องภูเขาไฟนะ เพราะฉะนั้น เราควรจะไปทางใต้ดินเอาก่อนนะฮะ ตอนนี้ชะตาของโลกมันอยู่ในกำมือคนไม่กี่คนนะฮะ เฮ้ย ตรงนี้มีโปเกมอนนะเผื่อใครจะมาจับ เฮ้ย มีโปเกมอนด้วยอยู่ไหน อยู่ไหน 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 เราต้องหาก่อน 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 อ๋อ ไม่มี ใช่ไม่เป็นไรฮะ กลับขึ้นไปก่อน Repel ใช้ต่อฮะ ใช้ต่อ เรือดำน้ำมาอีกไหมเนี่ย ไม่มีนะฮะ ไม่เป็นไร โอ้โห <laughs> เมืองนี้ <laughs> โคตรพังอ่ะ เฮ้ย แล้วตอนนี้เราต้องไปที่ไหนครับเนี่ย นี่เป็นยิมนะฮะ ยิมแปด แต่เรายังเข้าไม่ได้แน่นอนฮะ เข้าไปตอนนี้โลกแตกแน่นอน ซึ่งจะต้องไปทางด้านนี้นะ เอ่อ ขึ้นมาทางนี้แล้วกัน รู้สึกว่าเขาจะพาเราไปที่ Cave of Origin นั่นไงไดโกะ แล้วก็เพื่อนของเขา เป็นแชน รออยู่เลย ฝนนี่มัน แย่มากเลยล่ะ อ๋อใช่ นี่ นี่เพื่อนของฉันเอง ฉันชื่อวอลเลนซ์ เป็น gym leader ของเมืองนี้ ฉัน ฉันเองก็เป็นผู้ปกป้อง Cave แห่ง Cave of Origin เหมือนกัน นั่นมัน Red Orb นี่นะ อ่า ฉันเข้าใจละ ตามมานี่เลย แสดงว่าเราเป็นผู้พิทักษ์แห่งเมืองนี้ใช่ไหมเนี่ยเอ้ยแห่งโลก แห่งเขตโฮเอ็นใช่ไหมเนี่ย ฝนนี่มัน คนและโปเกมอนต้องการน้ำเพื่ออยู่อาศัยก็จริง แต่ว่านี่มันไม่ใช่ฝน ที่ดีเลย นี่มัน ฝนแห่งความแห่งการทำลายล้าง ฝนเริ่มตกกระหน่ำมาที่สตูโทโพลิสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว อีกไม่นานมันจะครอบคลุมไปทั่วเขตโฮเอ็น เหมือนกับ ปีเหมือนกับหนังเรื่องสองพันสิบสองนะแบบน้ำท่วมโลกนะฮะ แล้วก็ทุกอย่างก็เกิดขึ้นใหม่นะฮะแต่เราต้องหยุดยั้งมันนะตอนนี้ ไม่ให้มันเกิดขึ้นนะฮะ นี่น่ะเหรอ Cave of Origin ทีมอควาทีมแมกมา รออยู่เลยพวกนายอาชี ฉันว่าเราควรจะส่งสิ่งนั้นให้เด็กคนนี้นะ รู้สึกหรือเปล่าใช่แล้ว นี่ ชุดอาควาสูทเอาไปสิ อาควาสูททำอะไรได้ครับเนี่ย นี่เป็นสูตรที่เอ่อสูตรที่ทางอ๋ออย่าบอกนะสูตรที่เราเจอที่ห้องแลบอะที่เป็นสูตรงานวิจัยที่ทางเราคิดค้นขึ้นมาเองรวม รวบรวมกับอุปกรณ์ที่ขโมยมาจาก Devon Corporation โอเค รู้สึกว่าถ้ำนี้มันจะลึกลงไปนะสู่ที่ที่ไคโอก้าอยู่นะ มันไม่มีอะไรต้องกลัวไปหรอก ในมือของเขามี Red Orb อยู่ มันเป็นพลังมันในตำนาน ที่จะสามารถปกป้องแผ่นดินนี้ไว้และรักษาสมดุลแผ่นดินนี้ไว้ อ๋องั้นน่ะเหรอ นั่นแสดงว่า ลุงแก่ที่เมาท์ไพบอกบอกไว้แล้วสิ ถ้า Blue Orb น่ะมีพลังที่จะปลดปล่อยไคโอก้า แสดงว่า Red Orb น่ะเป็นมีพลังเท่าเทียมกันที่จะทำให้ พลังนั้น เขาเรียกว่าตีกลับนะฮะ ก็เป็นพลังรักษาสมดุลนั่นเอง Red Orb กับ Blue Orb นะฮะ ซึ่งตอนนี้ ผู้ที่ถือ Red Orb อย่างนั้นคือเรานะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนช่วยโลก นี้ไว้ให้ได้ นายน่ะไม่ใช่เด็กธรรมดาทั่วไปหรอกนะ เทรนเนอร์หนุ่ม ฝากไว้ด้วยล่ะ ขอโทษด้วยนะกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ขอร้องล่ะ ช่วยโลกนี้และไคโอก้าไปด้วย เฮ้ยนี่มันเมย์นี่หว่า Enchant ฉันได้ข่าวว่าเธอกำลังมาที่สตูโทโพลิส แต่ว่านี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันอดกังวลใจเรื่องเธอไม่ได้เลยนะเลยบินมาที่นี่ เฮ้ยนี่มันทีมอาควาเฮ้ยทีมแมกมาไม่ใช่เหรอ จะจะจะมาอยู่คน ที่แข็งแกร่งขนาดนี้มากขนาดนี้ได้ยังไงกันเนี่ย เออ เอาเถอะ ไว้เจอกันนะ Enchant ขอให้โชคดีล่ะ อู้ได้เวลาเราเดินเข้าสู่ถ้ำแล้วฮะ มีคนโทรมาพอดีเดี๋ยวค่อยรับแล้วกันฮะตอนนี้ผมกำลังเครียดกับการเล่นเกมอยู่ Cave of Origin นะฮะ ใส่รีวิวเรื่อยๆเลยลูก ไปทางด้านนี้นะฮะโอ้โหถ้ำนี้ลึกไม่เบาเนี่ย มีทางเข้ากี่ทางวะเนี่ย อือหือแล้วทางนี้มันไปทางไหนอะ อ้าวเข้าไม่ได้สงสัยยังเข้าไม่ได้แล้วเราคงมาที่นี่หลังเกมเอานะฮะ โอเค เราต้องวนมาเรื่อยๆนะ ต้องไปทำที่ลึกมากพอสมควรนะเนี่ย โคตรลึกเลยก็ว่าได้ อืมนั่นมันเสียงกรีดร้องไคโอก้านี่นา เราคงยัง ดำดิ่งลงไปเรื่อยโอ้โห ยังไม่หยุดนะฮะ ผมว่าผมกลัวถ้ำจะถล่มทับเราตายแล้วโอ้ยพอแล้ว แค่นี้ก็น่ากลัวแล้วลูก อือหือ อือหืออีกแล้วมันจะถี่อะไรขนาดนั้น ไคโอก้าอยู่คนเดียวทำไมต้อง กรีดร้องขนาดนั้น เราควร save ไปก่อนนะฮะ ผมว่าไคโอก้าต้องอยู่แถวนี้แน่เลย โอเค เฮ้ยนี่มันชุดสูทของทีมอาควานี่หว่า ทำไมต้องใส่ด้วยวะ แรงนั้นข้างล่างมันแรงหรือว่าอะไรครับ Enchant เอา Red Off ใส่เข้าไปในสูตร ไคโอก้าปรากฏตัวขึ้นแล้วฮะ เฮ้ย นี่ไอ้หนุ่มน้อยฉันอาชีเอง มันมีฉันสื่อสารเธอจาก สูตรอาควาน่ะ เอาล่ะดูเหมือนว่าไคโอก้าจะ โผล่ขึ้นมาแล้วสินะ แสดงว่าเริ่มได้เลย อย่าไปกลัวมันล่ะ เดนเทคเอออืมอ่ะอืมอ่ะ เอ้ย เสียงโดนตัดออก เฮ้ยเราขี่ไคโอก้าได้ไงวะเนี่ย เราต้องตามไคโอก้าไปด้านล่างเหรอคืออะไรวะเนี่ย ทำไมไคโอก้าตัวเล็กนิดเดียวเองอะ คือไคโอก้านี่ยังพอเข้าใจนะแต่ถ้าเป็นแมกมาขึ้นถ้าเป็นกาวดอนขึ้นมานี่เราต้องขี่ดำดิ่งลงลาวางั้นเหรอ โอ้ยแต่ข้างล่างนี่สวยมากนะเนี่ยโคตรสวยเลยอันนี้ยอมรับเลยโคตรโคตรสวย นี่สินะครับ ที่ที่ไคโอก้าอาศัยอยู่ นี่แน่เลยที่เป็นที่ดึกดำบรรพ์ที่ไคโอก้าอาศัยอยู่นะฮะ เฮ้ยนั่นมัน Primal Reversion นี่คือร่างที่แท้จริงของไคโอก้าเมื่อ สามพัน ปีก่อนนะฮะ โอ้โหตัวใหญ่ขึ้นมากเลย ยังกับปลาวาฬบินได้ เอาละครับเราส่งอิเล็กโทรลงไปนะฮะ Primal Sea โอเคเราจะทำการ Light Screen ก่อนนะฮะ เพิ่มพลัง Special Defense ให้ทีมเราก่อน ฝ่ายใช้ Body Slam ไม่ใช่ Physical ไม่ใช่เหรอน่ะ โอ้โดนไปครึ่งหลอด Volt Switch ออกมาก่อนฮะ ไอ้ตัวนี้มันอึดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก โอ้ลดนิดเดียวเองอะ เปลี่ยนตัวโอ้ยเจ้าชีทรีใกล้ตายแล้วนะฮะเอาไงดี เปลี่ยนตัวมาเป็นเทียสก่อนแล้วกัน Origin Pulse เป็นธาตุน้ำนะฮะไม่น่าแรงเท่าไหร่ เราจะทำการเอ่อ Dragon Breath นะฮะ อ่าติด Paralyze เรียบร้อยแล้ว Avoid ได้นะฮะโอเค Mist Ball หนึ่งลูก ติดติดชะงักอีกแล้วนะฮะ เพราะว่า Dragon Breath สักครั้งสองครั้งก็น่าจะพอนะฮะ โอเคครั้งนี้พอแล้วฮะ อ้าวทางเราก็ติด Paralyze เช่นเดียวกัน Light Screen ดับแล้วด้วยเราจะทำการ เอ่อใช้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  Full Restore นะฮะ ก่อน แล้วถึงจะเริ่มจับ เอาโดน Ice Beam อือหือ ทำการเปลี่ยนตัวด่วนแล้วฮะตอนนี้ เปลี่ยนกลับมาเป็นเจ้าโทรสได้ไหมเนี่ย อ่า avoid origin pulse ได้นะฮะ light screen อีกรอบ เราต้องใช้ Aqua Ring คอยเพิ่มเลือดทุก turn นะแต่ยังไม่เป็นไรฮะ เราจะเริ่มจับกันเลยนะฮะเรามี Ultra Ball ห้าสิบลูกนะฮะ ลูกแรกไปแล้ว หนึ่ง สอง โอ้ไม่เข้า โดน Body Slam โอ้โห หนักแล้วครับอย่างนี้หนักแล้วฮิวก่อนแล้วกันนะฮะ Hyper Potion โอ้โหโคตรแรงเลย ต้องฮิวอีกรอบนะฮะ จนถึงจุดหนึ่งที่ไคโอก้าเลือดเยอะพอเราจะทำการ Volt Switch ออกไปอีกรอบเนาะ ว่ากันเราโอเคนะตอนเนี้ยอ่ะ Volt Switch ถ้ามันตายขึ้นมานะ ส่งเทียสออกไปดีไหมเนี่ย ผมกังวลใจมากเลยอ่ะ โหเจ้าวิงน่าจะโอเคนะสำหรับ การป้องกัน นั่นไหนโอ้ Light Screen หายด้วยไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะ เอาตาบอดอีกลูกหนึ่ง อือหือไม่เข้าเลยอ่ะ เอ่ออีกลูกแล้วกันฮะ หนึ่ง อือหือ อะไรแต่จับยากปานั้น โอ้ยดีครับพาราไลซ์อยู่ ขออนุญาตเข้าโหมดไม่มีเสียงแป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้ <laughs> มีสายด่วนเข้ามาเราไปจับ อ่ะกลับมาแล้วฮะ <laughs> คุยกับท่านแม่มาตอนนี้ทั้งทีมเราแทบตายอยู่แล้วนะตอนนี้ โอ้โห ไม่ง่ายเลย มันไม่ง่ายตรงที่ทีมเราตายไม่ได้เนี่ยแหละฮะ มาโดนบอดี้สแลม ติดพาราไลท์ด้วย เป็นยังไงล่ะ โอ้ย เปลี่ยนตัวมาเป็นโทสอีกรอบฮะ โอ้ยโดน Origin Pulse เข้าไปนี่มีมีตายได้เนี่ย นั่นไง โอ้ผมไม่รู้จะทำอะไรได้ตอนเนี้ย อ่ะเจ้าทรี มีนายคนเดียวในทีมที่สามารถตายได้ เพราะฉะนั้นจงตายเพื่อเทียสหน่อยแล้วกัน ผมยังไม่อยากให้มันตายเลยอ่ะ ทำการ Leaf Blade แล้วกันฮะ นั่นไงไคโอก้าตาย โอ้ย ไคโอก้าตายเหรอ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เฮ้ยน้ำแสงสีเขียวอีกแล้ว ทุกอย่างหายหมดแล้วครับ โลกกลับมาสู่ปกติแล้ว แหม่เราก็ได้ช่วยโลกไว้แล้วนะฮะ สำหรับคนที่กังวลว่า เฮ้ยฆ่าไคโอก้าได้ยังไง แล้วยังไงไม่ได้ไม่ได้ ไม่ต้องห่วงนะฮะ เดี๋ยวผมจะกลับไป soft reset แล้วก็จับไคโอก้าอีกครั้งด้วยตัวเองนะไม่งั้น เพราะว่ามันคงไม่จำเป็นแล้วเนาะต้องเห็นผมโยนบอลไปเรื่อยๆ เอาเนื้อเรื่องดีกว่าฮะ ผมฆ่าไคโอก้าก็จริง แต่ว่าผมยังไม่ได้กด save เรา save ไปก่อนจับแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะกลับไปจับเองนะไม่ต้องห่วง แล้วผมจะเอา stat มาให้ดูกันใน part หน้านะฮะ สำหรับ part นี้ก็ enjoy cutscene ไปก่อนนะฮะ และก็ขอบอกลาไปตรงนี้เลยกัน ตอนหน้าตอนไหนเราจะทำไปกันต่อนะ โปรดติดตามชมกันได้ใหม่สำหรับตอนนี้ enjoy cutscene ไปครับ และก็สวัสดีครับ Enchant นี่มัน มันจบไปแล้วจริงๆใช่ไหม ขอบคุณมากนะ Enchant อ่าดูบนนี่สิ สตูโพลิทิส กลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้ว อืมพลังนั้นน่ะเหรอที่พุ่งมาจาก Cave of Origin เปลี่ยนโลกกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยสินะ ฮ่าอบอุ่นซะเหลือเกิน นี่แหละโลกที่ฉันต้องการ ไม่ใช่โลก ที่โหดเหี้ยมทารุณแบบนั้นหรอกนะ จะจะพื้นดินหรือจะทะเล คนหรือโปเกมอน ถ้าเราเอาอันนึงเป็นที่ตั้ง อันนึงก็จะหายไป เราควรจะ ทำให้มันเท่าเทียมกัน เก็บไว้ทั้งคู่และไม่ควร จะทารุณอีกฝั่ง เนี่ยแหละ โลกที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา โลกที่ perfect ที่สุดแล้วสำหรับเรา ใช่ไหม อาชี เออนายก็น่าจะถูกนะแม็กซี่ เอาละเรื่องธรรมชาตินะ แต่ถ้าว่า ฉันอะใช้ไม่ได้เลย โลกที่ฉันคิดไว้เนี่ยมัน มันไม่มันคงได้เป็นแค่โลกแห่งความฝันละนะ ฉันขอแค่ได้อยู่ กับโปเกมอนที่ฉันรัก เท่านั้นก็เพียงพอแล้วล่ะ ใช่แล้วล่ะนะ พวกนายสองคนนี้จริงๆเลย ก่อปัญหาทั้งโลกเลยเนี่ยรู้ตัวบ้างหรือเปล่าล่ะ ผู้ชายนะผู้ชายเอาล่ะฉันจะยอมยกโทษให้ครั้งหนึ่งแล้วกัน ฉันจะอยู่เคียงข้างนายตลอดไป เพราะฉะนั้นขอร้องล่ะ เลิกทำตัวบ้าๆได้แล้วล่ะนะ เพราะว่านายน่ะ เป็นหัวหน้าของทีมอาควาเลยนะ และเรา ก็เป็นเพื่อนกันด้วย เชลลี่ ขอโทษนะ และขอบคุณมากเลย ผู้ใหญ่นะ ก็เป็นเด็กกระโปง <laughs> อยู่ดีแหละนะ แต่นายน่ะ หนุ่มน้อย นายน่ะ สุดยอดไปเลย ขอบคุณนะที่ช่วยโลกเราไว้ อ่าไอ้เด็กกระโปก นายใช้ Red Orb ได้ดีนี่นะเอาละสำหรับคนตัวเล็กๆอย่างนายเนี่ยนะ ฉันว่าสุดยอดไปเลยล่ะ รับนี่ไป Blue Orb นะ แล้วเจอกันใหม่ ฮ่า ทีมอาควาและทีมแมกมาสินะ มีสิ่งที่คิดแตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิง แต่ว่า ตอนนี้ทั้งคู่ ก็ได้เรียนรู้แล้วล่ะ ในการเจอกันครึ่งทาง ฉันเชื่อว่าตอนนี้โฮเวนนั้นเปลี่ยนไปมากเลย ฉันน่ะ จะยังเดินทางสู่โลกกว้าง เพื่อหาสิ่งที่ฉันยังไม่รู้ต่อไป และเธอ ก็ไปท้าสู้โปเกมอนยิมในเมืองนี้ใช่ด้วยล่ะ วอลเลนน่ะเพื่อนฉันเอง เขาแข็งแกร่งมากเลยล่ะ แต่ว่านายน่ะ แข็งแกร่งเหมือนกันนะ Enchant อ่ะ รับนี่ไป คุยนี้เป็นคุยเป็นคุยที่ฉัน รักมากเลยล่ะ ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างเธอและลาติอาส ทำให้เธอน่ะ สามารถเล่นคุยนั้นได้ เธอสามารถบินไปที่ Southern Island หรือว่าที่ไหนก็ได้แทนที่เธอต้องการ โปเกมอนมนุษย์และธรรมชาติน่ะ ถูกสร้างขึ้นมาโดยสมดุลอยู่แล้ว เราไม่ควรจะเปลี่ยนอะไรกัน เราไม่ควรจะไปเปลี่ยนมัน เราควรจะอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุข และเข้าใจกันและกัน เท่านั้นก็พอแล้ว Enchant โลกนี้ยังมีหลายอย่างที่เราต้องค้นพบและเรียนรู้ แล้วเจอกันใหม่ล่ะ ฮู้ ในที่สุดก็เหลือเราสองคนแล้วนะ Enchant ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากสำหรับทุกอย่าง ฉันรู้แล้วแหละว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกัน เธอนั้นเนี่ยมีอะไรพิเศษ แต่ Enchant แต่ฉันรู้สึกว่าเธอน่ะ แข็งแกร่งขึ้น แข็งแกร่งแข็งแกร่งขึ้นกว่าฉันมาก แล้วก็ตีห่างออกไปเรื่อยๆ ทั้งที่เราเริ่มต้นพร้อมกันแท้ๆ ฉันรู้สึกเหงามากเลยนะ รู้หรือเปล่าล่ะ ไม่หรอก <laughs> เอออย่าคิดมากเลยล่ะกับสิ่งฉันพูดไปน่ะ โอ้ยโคตรน่ารักเลย เอาเถอะนะเมื่อกี้เนี่ยเธอน่ะสุดยอดไปเลยนะ ไว้เจอกันใหม่ล่ะ